สบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเนาะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง เปิดบรรยากาศมาก็ได้ เปิดภาพมา ตกอีกแล้ว ตกตอนเช้ามานี่นะ 3-4 มื้อเรียนติดแล้ว ตกดีดีฝนก็ได้ ตกคราวเดียวนะน้ำอั่งถี่ แต่ว่าตอนกลางคืนก็บ่ได้ตกดอก มันตกช่วงเช้าเอา ช่วง 5 โมง 5-6 โมง ยังมืดอยู่พี่น้อง บ่เห็นฮอดตะเว็น กล้าเฮาก็น้ำท่วม เป่งออกตลอด เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งฝนตกเซาซะก่อน ใบบักม่วง ตกดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ปานนี้ยังบ่หยุดอยู่ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกไปแล้วพี่น้อง หลายคนก็คอมเมนต์บอกเฮาอยู่ ลองเอายอดบักม่วงที่มันป่งใหม่นี่ไปกินกับแจ่วเบิ่ง เพิ่นว่า มันจะออกเปรี้ยวผาด เปรี้ยวปนผาดบ่ บ่เคยลองจักเทื่อ ป่งใบใหม่ ขอบคุณเด้อที่คอมเมนต์บอก เดี๋ยวสิลองเบิ่งอยู่จ้า คือดำแท้ พาพี่น้องมาเบิ่งกล้าก่อน อัปเดตตากล้าก่อน ຕົ້ນກ້ວຍກໍໄດ້ ມັນໜັກ ມັນເອດ ມັນອັນນັ້ນ ມັນຝົນຕົກຢູ່ຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ມັນຈະຊິບວມນ້ຳ. ປຽກເປື້ອນຝົນຕົກ. ເດາະ ຜັກຂະແຍງກຳລັງປົ່ງ ແຖວໄຮ່ນາ ປົ່ງຫຼາຍ. ນ້ຳເຕັມໄຮ່ເຕັມຄັນຄືເກົ່າ. ພໍດີຫວານ. ທີ່ເປັນເດີ່ນເປັນເດີ່ນນະ ກໍຄືນົກ ຫຼືວ່າໄກ່ມາກິນ ມີແຕ່ຫວ່ານເພີ່ມ. ເປັ່ງອອກຕະຫຼອດ ນ້ຳຕະກ້າກໍໄດ້ ເປັ່ງຖິ້ມເບິດ ຝຸ່ນອີ່ຫຍັງກໍ ໂອ້ຍ ທັງຝຸ່ນທັງຜຸຍ. ອຶບ ໂຕກຳລັງແຕກງອກກໍມີ ໂຕເກີດນຳຫຼັງ. ໂຕນີ້ຫາກະຂຽວອ່ອນ ໂຕນີ້ຫາກແຕກງາມແທ້ໃດ໋ ໂຕນີ້ນະ ຂະຫຍາຍຢູ່. ບ່ອນງາມກໍງາມ ບ່ອນຂີ້ຮ້າຍກໍຂີ້ຮ້າຍ. ມາກໍສອງສາມໃບ ສອງສາມໃບແລກ.
เต็มไฮ่เต็มคัน แต่ว่าเห็ดเผาะหนังเลยเด้นี่ เห็ดเผาะหนังอีหลีพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ นี่ กำลัง ตามคันนา เห็ดบดพี่น้องเก็บ เอา เมือตื่มใส่ต้มมื้อวานนี่ มื้อวานนี่บ่อยากพอแกงปานใด เห็ดบด ฉันก็ไว้ใส่แกงหน่อไม้ มาเห็นเห็ดเผาะหนัง มาเบิ่งนำกัน หน่อยหรือหลาย ทุกๆ ปีเนาะ ของตะกร้านี่เคยได้เก็บ เห็ดเผาะหนังแล้วก็เห็ดเผาะผายอยู่ในคันเดียวกัน ใกล้ๆ ตะกร้านี่ เดี๋ยวว่าเป็นกายมาแล้วบ่ เมื่อกี้นี่ว่าสิเก็บเอา เพราะว่าเห็นคนมาก็เลยถ้าเก็บตอนเขาไปแล้ว คนเฮาก็ออกหาอยู่หากินหลังจากที่ฝนหยุดตกเนาะ หาหน่อไม้หาเห็ดก็ว่ากันไป เด้พี่น้อง ออกแล้วเห็ดเผาะหนัง เพิ่นถือหยังมาใส่เลย พี่ พี่ ทางพี่ นี่ ดอกน้อยมันก็มี มันสิออกอยู่ เห็ดก็ได้ ดอกมันแช่น้ำ ตะเบาะตะแบะ ส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็บ่ได้อยากเห็นมันได้พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็นี่ ก้มส่องเบิ่ง เบิ่งเพิ่นคักๆ จั่งได้เห็น น้องชาก็ปวดอยากไปหาเห็ดอยู่ ทางเบิ่งว่า ว่าอยากถ่าจัก 3-4 มื้อให้ฝนหยุดตกแล้วมันแดดๆ มันอ้าวๆ เห็ดก็น่าสิออกอยู่ เห็ดอย่างอื่นก็ได้ นี่ฝนตกคู่มื้อ คันนี้ออกสุดคัน มันสิออกนำกันเบิดเด้ แต่เก่าก็เคยเก็บสุดคัน หรือว่ามันหากะเริ่มออกบ่จัก เห็นอยู่แต่มันยังบ่ทันได้ใหญ่ ยังดอกน้อยๆ ขาวๆ อยู่พื้นดินพู้น บ่าวดาวเพิ่นปลูกผักบุ้งไว้แคมหนอง พอได้เก็บกินกับแกงหน่อไม้ โอ้ย ข้อยเอาแล้วเหี่ยว เมียหาผัวหาต่อ โอ้ย สายรุ้ง มีสายรุ้งนำ หัวสิงไคเทพ ก็บักใหญ่ แต่เก่าก็ได้นี่แหละ หากมัน ปีนี้มันออกให้กินหลายเทื่อแล้ว เที่ยวแต่เก็บโตนี่ เบี้ยบวบเต็มทีบ พู้น มีแต่เบี้ยบวบ แม่นเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ย หลาย หลายเบี้ย หน่อไม้กอนี้ก็ยังมิดอยู่ ยังบ่ออก แต่ออกแหนง ซุมนี้นะ แตกแหนงพู้น เป็นแหนงใหญ่ๆ พู้น ทางปลายพู้น ป๊าด แหนงนี่แฮงกะใหญ่อีหลี เรียกว่าส่ำหน่อ ป๊าด เท่าแหนงหน่อไม้เฮา พอดอกมันบ่ออกหน่อ โอ้ ส่ำแขน ดูมันไปออกอยู่ปลายโห หักดินนั่นน่ะอยู่นี่ ดินแตกเหิบอยู่ ยอดสองยอดก็พอแกง ตัวนี้ก็ออก ตัวนี้นะ ตะตุตะเต่ามัน โอ้ แม่นเบิดเท่านี้ ທາງນີ້ກໍມີເດີ້ ທາງນີ້ກໍສອງອັນພຸ້ນ ລຽນກັນ. ກໍໃຕ້ນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນເຫັນ ອາດຊິອອກນຳຫຼັງຈັກ. ໄມ້ອັນນີ້ມັນໃຫຍ່ຊ້າຊ້າ ກໍຄືລ້ຽງນ້ອງ ລ້ຽງນ້ອງອອກຄາວດຽວ ຝົນຕົກໃສ່ແຮງ ມື້ສອງມື້ນະ ໃຫຍ່ໄວໆ ຜັກບຸ້ງພື້ນບ້ານ. ໝາກສີດາເຮົາກໍເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ຈັບຢູ່ບໍ່ປີນີ້? ກຳລັງເປັນດອກ ແຊບໄດ໋ໂຕນີ້. ຖຽງນານ້ອຍ. ພົບກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມ. ທາງນາໂມງຝົນຕົກແຮງບໍ່? ສ່ຳກັນບໍ່?